Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเกม Snake rivals พบกันแล้วนะคะ เกมเกมหนอนสุดสวยแต่งตัวเวอร์วังนะคะเวียวได้สุดใจเลย ลุ้นระทึกตลอดเลยนะคะ คือเกม Snake rivals จุ๋มเล่นเป็นประจำเลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลย โอ้โหตายเลยพี่จุ๋มแหมกะจะเป็นสายปาดนะเนี่ยเอาจริงนะเมื่อกี้อ่ะโอเคนะคะ สายปาดก็ต้องตายไปก่อนแล้ว ขอบคุณสำหรับการ subscribe เรานะคะ ช่องจุ๋ม Awesome นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย